โยเอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมพีเคครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับคลิปวิดีโอเบเบดกันอีกเช่นเคยนะครับโปรดพึงระวังไว้ถ้าผมทำคลิปเบเบดหมายถึงผมไม่มีคอนเทนต์จะลงนะครับผม <laughs> ไม่มีคอนเทนต์จะลงนะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับหนึ่งในเบเบดที่ผมเพิ่งซื้อมาแต่ว่ายังไม่ทำคลิปรีวิวเลยนะครับก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวซะหน่อยนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับผม Shark Edge นะครับ Limited Edition นะครับผม560 Gear Fat นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยอยากจะซื้อมาเก็บนะแต่ว่าเห็นจากสภาพปริมาณของที่เหลืออยู่ในตลาดผมก็เลยตัดสินใจว่าซื้อมาเล่นเลยละกันนะครับเพราะว่าของมันเหลือค่อนข้างเยอะเราไม่ซีเรียสละกันนะครับผมก็เราจะพามาดูกันนะผมเล่นไปประมาณนึงแล้วนะครับผมนี่คือสภาพของ Shark Edge นะครับผมนี่ สวยนะสีฟ้านะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูข้างๆนะครับผมไม่เคยมีเบ Shark Edge มาก่อนนะครับผมนี่ก็เป็นตัวแรกนะก็แน่นอนสีเขา ลอกถลอกหมดแล้วนะครับผมซึ่ง combo ของเขาก็จะมาพร้อมกับ Ratchet นะครับผม560นะครับสวยมากนะครับ560สีขาวน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ตัวบิดนะครับจะเป็น Gear Fat นะครับผมนี่เป็น Gear Fat ตัวนี้นะ เห็นไหมก้านเขาจะเป็นก้านใสสีแดงนะครับสวยมากนะครับผมแต่ด้วยความที่ผมมี Gear Fat อยู่แล้วผมก็ เลยไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยแหละนะครับแทบไม่ได้ใช้เลยวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกับเบเบในบ้านกันนะครับผมก็จะจัด combo ตามที่ผมจะจัดนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Shark Edge นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ 560 Gear Fat แต่ผมจะใช้ part อื่นนะครับผมจะใช้ 560 ของ Unicorn Sting เพราะว่าเห็นไหมมันขึ้นขาวแล้วนะครับผมก็ใช้ไปนะครับ 560 ผมมีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ใช้ Gear Fat ของ Phoenix Wing นะครับผมก็สภาพก็ยังพอได้อยู่ยังพอเล่นได้นะครับก็จะเป็น นี่เลยนะครับผม ก็มันก็คือเซตเดิมของมันนั่นแหละแค่เราเปลี่ยน part เฉยๆนะครับผมส่วนที่ชุดวันนี้ผมจะมาใช้ Sting Launcher เริ่มจะพอคุ้นมือกับ Sting Launcher แล้วเดี๋ยวลองชูดกันหน่อยดีกว่านะครับผม เห็นไหม มันก็แรงขึ้นนะแรงแรงเลยแหละนะครับผมเริ่มคุ้นมือแล้วครับเริ่มคุ้นมือกับ Sting Launcher แล้วนะครับแต่ว่า สำหรับผม Ripcord ยังดีที่สุดอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาใช้ Sting Launcher เล่นกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเราขอจัดตัวแรกเลยละกันนะครับผมถือโอกาสให้ เอาบิดนี้มาใช้ด้วยนะครับ combo ของผมนะครับตัวนี้ Phoenix Wing นะครับ360 Gear Fat นะครับก็ใช้ Gear Fat ของฉลามเลยนะครับผมก็มาเจอกับฉลาม560 Gear Fat นะครับมาดูกันใครจะเป็นผู้ชนะเอา Phoenix ลงไปก่อนแล้วกันนะครับผม นะครับจะมาโอ้โห การชนสุดรุนแรงนี้และทำให้ Shark Edge ได้เป็น1แต้มเลยหูเมื่อกี้มันซัดกันแรงมากนะครับผมเรียกว่าน็อกเอาท์ในพริบตานะอ่ะไปรอบที่2มาครับโอ้ย Shark Edge Extreme มา ค่อนข้างแรงครับแต่ว่า Phoenix ยังไหวอยู่นะยังไหวชิวครับและเป็น1แต้มของ Phoenix Wing นะครับผม1เท่ากันแล้วนะครับผมเมื่อกี้ซัดกันเรียกว่ามันมากคู่นี้นี่เป็นมวยคู่เอกเลยนะผมอ่ะมาต่อกันเลยดีกว่า มาครับผมโอ้ยจังหวะนี้ครับผม ยังไงครับยังไง ฉลาม Extreme มาแต่ว่าเคาะ Phoenix ไม่ออกครับ แล้วจะเป็นแต้มที่2ของ Shark Edge นะครับผม Shark Edge นำไป2แต้มนะครับผม2-1แต้มนะฮะ โอ้ยชนกันแล้วอ่ะโอ้ย แล้วหายเลยครับดอกเดียว นะครับผมติดเลยไอ้เหี้ยก็แพ้ไปแล้วนะครับผมสำหรับ Phoenix Wing ตายอย่างไวเลย <laughs> เรียกว่ารุนแรงรุนแรงมากจริงๆสำหรับเจ้าตัวของ Shark Edge นะครับผมไม่เคยมี Shark Edge มาก่อนเนี่ยที่ผมบอกไปนะแต่ว่า combo เดิมๆเขาเนี่ย เก่งนะครับเก่งมากๆนะครับผมเจอกับตัวที่2ของผมกันเลยดีกว่านะครับผมตัวที่2ของผมนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่เล่นแล้วหวังผลได้ยากแต่ว่าตอนผมไปแข่งเนี่ย ช่วยได้เยอะนั่นก็คือตัว Rhino Horn 5 ไม่ใช่ 5 เอาใหม่ นั่นก็คือ Rhino Horn นะครับผม 960 Low Flat นั่นเองนะครับผม Low Flat ผมก็เริ่มบินๆแล้วนะแต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับผมก็จะใช้ Low Flat ในการเล่นกันเดี๋ยวเราจะชูด Shark Edge ลงไปก่อนแล้วกันในรอบนี้นะครับผม โอ้ย กันแล้ว Rhino Horn ครับ เอา กิ้งออกไปตายเองเลยนะครับเสีย2แต้มนะครับผมสำหรับ Rhino Horn และจังหวะนี้ครับโอ้โหย และ จังหวะนี้เนี่ยจริงๆแล้วมัน <laughs> ต้องนับเป็นอะไรวะแต่ว่ามันกลิ้งแล้วลง over ครับผมกลายเป็น Rhino Horn ตามมาที่2-2แต้มนะครับผมหู Shark Edge โดนเมื่อกี้ไปถือว่ารุนแรงมากๆนะครับผม โอ้โห เมื่อกี้ผมชูดไม่ดีนะ Rhino Horn เกือบตก over ครับแต่เขาก็ตามขึ้นมาเก็บ spin finish ได้ครับผมเป็น3แต้มของ Rhino Horn นะครับผม และยังไงครับผมอุ้ย Rhino Horn Extreme มาอย่างแรงครับ และก็น่าจะเก็บแต้มได้เรียบร้อยครับผม Rhino Horn 960 นะครับ Low Flat ชนะไปด้วยสกอร์4-2 แต้มนะครับผมก็ recoil เขาสูงอยู่แล้วนะแต่เจอเจ้า recoil นะครับผมคิดว่า recoil ของ Rhino ดีกว่า Shark Edge นะส่วนตัวนะครับส่วนตัวต่อมาเรามาเจอกับเจ้าแห่ง stamina ในทีมผมกันนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Hellchain นะครับผม 480 บอลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะ shoot บอลลงไปก่อนนะฮะ ผม shoot Shark Edge เบาไปนิดนึงว่ะ แล้วยังไงครับขูดพื้นแล้วครับ Shark Edge เสียแรงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าขูดพื้นเจอเจ้าแห่ง stamina ในทีมของผมนะครับแล้วก็เคาะไม่น่าจะได้นะครับและก็เป็น Hellchain ได้ไปก่อนที่1แต้มนะครับ แล้วยังไงเอ่ยลูกนี้ Extreme มาไม่โดนเลยโอ้โหสะบัดโคตรแรงครับแต่ไม่ดีพอที่จะงัด Hell Chain ออกนะครับ Hell Chain ยังคงไหลใสๆและเป็น spin finish ครับผม Hell Chain นำไปที่2-0 แต้มนะครับ ออกมาแล้วครับ Extreme มา Extreme โคตรสวยแต่ไม่โดนเลยโอ้โหแล้วเป็น burst finish ครับผม
โคตรสวยแต่ไม่โดนเลยโอ้โหแล้วเป็น
และได้ไปที่2เท่าแล้วนะครับผมสำหรับตัวของ Shark Edge นะครับผมตามมาเป็น2-2 แต้มนะครับ โอ้ ว้าว เรียกว่าการเคาะครั้งเดียวครับส่ง Hell Chain กลับหลุมไปเลยนะครับผมกลายเป็นตัวของ Shark Edge นะครับผมชนะไปที่5-2 แต้มนะครับผม ตัวถัดมานะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมลองเล่น stamina นะครับผมรู้สึกว่ามันก็ดูสนุกดีต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมลองตัวนี้ยังไม่นิ่งนะครับแต่ว่าน่าสนใจดีนั่นก็คือ Unicorn Sting นะครับ360 Spike นั่นเองนะครับผมจริงๆผมเล่นบอลนะแต่ว่าลอง Spike ดูแล้วกันนะครับผมตัวนี้ไม่เคยเล่นจริงจังนะก็เดี๋ยว ลองเอามา test ดูนะครับผมไป let's go ครับเอไปแล้วโอ้โหเคาะลูกนี้ครับ ค่อนข้างดีครับ และยังคงได้เรื่องอยู่นะครับผมแต่ว่าตัวเองนั้นค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วและเป็น1แต้มครับของ Unicorn Sting นะครับผม มาครับ โอ้ยเคาะแล้วครับอยู่โอ้โหแล้วเป็น burst finish ครับผม Shark Edge นำไปแล้ว2-1 แต้มนะครับผมหูเคาะอย่างโหดนะฮะอ่ะมาลุยกันต่อ มาแล้วจังหวะนี้ Extreme มาครับโอ้โหแล้วส่งลงหลุม กลายเป็น Shark Edge ชนะไปเลยครับผมที่สกอร์4-0 แต้มนะครับผมอย่างตึงนะฮะ อย่างตึงอย่างตึงตัวต่อไปตัวนี้เนี่ยผมไม่มี combo ให้เขาอะ มาคิด combo กันดีกว่านะครับนั่นก็คือ Night Lance นั่นเอง Night Lance ผมจะเล่นเป็น4แล้วกันครับ480 Spike อ่ะลองดูนะครับ480 Spike Night Lance นะครับผมไม่เคยเล่นเลยนะอ่ะมาลองดูกัน มาครับ จังหวะนี้หมุนครับโอ้โหวน Shark Edge วนมาแล้วกระแทกไปแต่ว่ามันเบาเกินไปครับผม Shark Edge ยังคงวนอยู่แต่ว่า Night Lance ครับยังคงรักษา stamina และตำแหน่งตัวเองได้ดีครับและคว้าไป1แต้มครับสำหรับ Night Lance นะครับผม และอุ้ยมาลูกนี้ครับ X โอ้โห Extreme Dash และ Shark Edge ครับผมนำไปที่3-1 แต้มนะครับผมนำไปที่3-1 แต้มนะฮะ โอ้ย พยายามจะ Extreme Dash มาครับผมฉลามและฉลามยังไงฉลามจะเก็บแต้มที่4ได้ไหมแต่น่าจะไม่ได้แล้วครับฉลามเสียนะครับผม กลายเป็น2-3 แต้มนะครับสำหรับ Night Lance เอาละครับจังหวะนี้โอ้ย และเป็นชัยชนะของ Night Lance เลยนะครับผม กลายเป็น4-3 แต้มนะครับผม Night Lance ชนะไปนะครับผม มันอยู่ได้เรื่องอยู่นะครับ ต่อมาเรามาเจอเอสของผมกันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ Night Shield นะครับผม560 Flat นั่นเองนะครับผมในการแข่งทัวร์รอบที่แล้วนะ G3 ครั้งที่แล้วเนี่ยงามหน้ามากๆนะครับเป็นตัวที่เสียแต้มเยอะที่สุดเพราะชูตออกเองนะครับผม โอ้ย Extreme มาลูกนี้ยังไง จังหวะนี้ครับ ความไปเองครับผมได้เป็น1แต้มนะครับของ Night Shield นะครับ และจังหวะนี้ครับยังไงครับผม Night Shield ดูเหมือนจะอ่อนแรงนะครับอ๋อยังไม่อ่อนแรงเท่าไหร่แต่ว่ากลายเป็น Shark Edge นะครับอ่อนแรงเรียบร้อยแล้วและก็โดนเคาะหายครับกลายเป็นแต้มที่2ของ Night Shield นะครับผม จังหวะนี้ครับผม Night Shield กำลังจะหาเรื่อง Extreme นะครับ กำลังจะหาเรื่อง Extreme แต่ไม่ Extreme นะครับผมก็ยังคงชนไปอยู่นะครับด้วยการที่เป็น Blade สายป้องกันแต่ตัวเองเหนื่อยแล้วแล้วเคาะฉลามไม่ได้นะครับผมดับไปก่อนนะฮะสำหรับ Night Shield ฉลามตามมาที่1-2 แต้มนะครับ จังหวะนี้ยังดูเชิงกันอยู่ครับฉลาม Extreme มาโอ้โหลูกนี้ Night Shield ว่ายังไงครับ Night Shield ไม่ Extreme เลยครับผมแต่ Night Shield ก็สามารถที่จะปัดป้องกันโจมตีของฉลามได้และกำลังจะได้แต้มที่3ครับได้แต้มที่3เรียบร้อยแล้วครับผม3-1 แต้มครับ Night Shield จังหวะนี้ครับผมโอ้ยดีดกันมันนะฉลามดีดใส่ Night Shield รัวๆครับจนตัวเองก็ขาด stamina เหมือนกัน Night Shield ก็เป๋ครับไม่สามารถขึ้น Extreme Line ได้เลยนะครับผมตอนนี้ไล่บี้กันอยู่ไล่บี้กันอยู่แต่ฉลามดูจะได้เปรียบหรือเปล่าจะเป็นแต้มที่4ของเรียบร้อยครับเป็นแต้มที่4ของ Night Shield ครับผมฉลามแพ้ไปนะครับผมตัวถัดมาเนี่ยผมจะขอรวบเลยนะครับเพราะว่า2ตัวนี้มันคือตัวเดียวกันนะครับผมใช้ combo เดียวกัน แต่แค่มันคนละสีเฉยๆนะครับผมนั่นก็คือ Wizard Arrow ครับ480 Needle นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวหลักที่ผมใช้ตั้งแต่คลิปเบเบแรกๆแล้วนะครับผมอ่ะมา จังหวะนี้ครับ Extreme มา Extreme โอ้ย burn เรียบร้อยครับผม
นี่ครับ XT มา X โอ้ยเบิร์ดเรียบร้อยครับผม
และกลายเป็น2แต้มครับของฉลามนั่นเองนะครับผม จังหวะนี้ฉลามโอ้โหดีดไปน็อกเอาท์ในพริบตาหรือเปล่าเรียบร้อยครับน็อกเอาท์ในพริบตาครับเป็นแต้มที่3ของฉลามแล้วนะครับผม นะครับลงไปแล้วครับผม จังหวะนี้ฉลามยังคงนำอยู่ที่3แต้มนะครับและจะเคาะ วิสาดาโร่ ออกได้เรียบร้อยครับวิสาดาโร่แพ้ไปนะครับผมชุดไม่ดีด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมชุดไม่ดีด้วย ตัวถัดมาครับผมตัวนี้ผมไม่มี combo ให้เขาผมจะขอเล่นสต็อก combo เดิมๆของเขาเลยนะครับผม นั่นก็คือดูรันซอสีแดง360แฟตเลยนะครับผม เห็นแฟตปะเห็นความบิ่นของแฟตไหม นะครับผม มาครับ ดันโซโอ้ยเจอ Shark Edge ครับดันซอส extreme มาไม่โดนครับจังหวะนี้ยังมีแรง extreme ได้เบาๆอยู่และเป็นแต้มที่1ของดันซอสสีแดงไปนะครับผม1แต้มครับ โอ้ยดีดกัน แล้วยังไงครับดันซอสยังคงหามุมอยู่ครับแล้วกำลังจะ extreme ได้ไหมแรงไม่มีนะครับแต่ว่ายังคงเคาะตัว Shark Edge ได้อยู่นะครับผมและกำลังจะได้แต้มที่2ไปครับผมสำหรับดันซอสนะฮะดันซอสว่ายังไงได้แต้มที่2เรียบร้อยแล้วครับผมดันซอสนำ โอ้ จังหวะที่ชูลงไปนะครับผม Shark Edge เนี่ยเรียกว่าไต่ลายมา แล้วโดนดันซอสที่อยู่ตรงนี้แต่ตัวเองปิวออกเลยนะครับผมเป็นดันซอสชนะไปแบบขาดลอยนะครับผม ตัวสุดท้ายผมไม่มีบิวให้เขาเหมือนกันเราก็จะมาเล่นสต็อกของเขาเลยนะครับผมนั่นก็คือ Viper Tail นะครับผม560 Flat นะครับจะชู Shark Edge ลงไปก่อนเหมือนเดิมนะฮะไป Viper Tail ครับผมเคาะลูกนี้โอ้โหน็อกเอาท์ในพริบตาครับ นำไปก่อนเลยที่1-0 แต้มนะครับผม โอ้ อะไรวะนั่นน่ะ แล้วกลายเป็น Viper Tail ชนะ Shark Edge ไปครับ โอ้โหเหลือจะเสื้อว่ะสาย Attack 2ตัวของเรานี่เรียกว่า ยับเลยนะครับผมและเนี่ยคือการลองเล่นนะครับผมของเจ้าตัว Shark Edge นะครับผม560 Gear Fat นะครับผมก็จะเป็นตัว Limited นะครับผมจากกล่องตัวนี้เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมตัวนี้ ของไม่หมดนะครับผมดูสภาพแล้วไม่น่าจะหมดง่ายๆด้วยนะครับผมก็ไปซื้อกันได้490 บาทนะครับไม่มี launcher ให้สำหรับใครที่อยากจะเก็บสะสมก็แค่ซื้อมาตั้งโชว์ก็พอนะครับผมเพราะว่า Shark Edge เนี่ยจริงๆมีตัวเท่ๆเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น Shark Edge เขียว Shark Edge ส้มก็ได้Shark Edge เหลืองนะครับหรือว่า Shark Edge Original แล้วก็ล่าสุด Shark Edge ที่เข้ามาใหม่ครับคือ Shark Edge ดำนะครับก็ไปรอเล่นตัวนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ Shark Edge ตัวนี้ก็เก็บไว้ก็ได้นะครับผม ส่วนตัวผมถ้าว่างๆก็คงอาจจะซื้อมาเก็บอีกตัวหนึ่งนะครับผมแบบเก็บนอนกล่องอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตัวนี้ขอมาเล่นก่อนผมไม่มี Shark Edge นะครับผม อ่ะประมาณนี้กันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอขอบคุณมากทุกท่านที่รับชมกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับนี่อวด launcher ซะหน่อย เป็นไงธีมไรชาวเวอร์นะครับไปละเจอกัน
หากเพื่อนๆกำลังมองหาเลนส์แว่นสำหรับใช้เล่นกับ Meta Quest 3 ผมขอแนะนำเลนส์จากค่าย VR Rock เลยครับผมถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ เพื่อนๆสามารถนำค่าสายตาไปกรอกในคำสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับผมสายตาปกติดีนะเลนส์แว่น VR เนี่ยก็จะช่วยป้องกันตัวเลนส์เครื่องได้อีกด้วยนะครับผม และเขาไม่ได้มีแค่เลนส์ของ Meta Quest นะครับเขามีของรุ่นอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น PSVR Pico 4 นะครับ Valve Index หรือเลนส์สำหรับ Xreal ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีออปชันเสริมให้เพื่อนๆเลือกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลนส์แบบแม่เหล็กหรือว่าเลนส์แบบตัดแสงสีฟ้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับ และพิเศษครับสำหรับผู้ชมช่องของผมนะครับผมเพียงกรอกโค้ด AlexKuNTH และรับส่วนลดไปเลย 10%ครับผม ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับผม โดยวิธีแรกนะครับคือการสมัคร member นะครับผมมีตั้งแต่ราคา 20 บาท 30 บาท และ 50 บาทครับ ส่วนวิธีที่2นะครับคือการใช้ลิงก์ Shopee ของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาลิงก์ Shopee ของผมเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลย ก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วนะครับผม ส่วนวิธีที่ 3 นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ตรงมาได้เลยนะครับผมอันนี้คือ QR code พร้อมเพย์ของผมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ donate ให้กันโดยที่ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับก็สามารถที่จะมา donate ให้กันตรงนี้ได้นะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ